ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวคนดังออกโรงแฉมีความเป็นไปได้ที่เอแดร์ซอนนายทวารทีมแมนซิตี้จะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ หลังได้รับการทาบทามจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบีย แมนซิตี้ประสบความสำเร็จในซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ อีกตามเคย โดยพวกเขาสร้างประวัติศาสตร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ ปีซ้อนติดต่อกันเป็นทีมแรก อย่างไรก็ดีเอแดร์ซอนไม่ได้ลงเล่นเกมปิดซีซั่นเนื่องจากบาดเจ็บเบ้าตาและจะพลาดเกมสำคัญบู๊กับผีแดงเช่นกัน รวมทั้งหลุดโผทีมชาติบราซิลชุดสู้ศึกฟุตบอลโกปาอเมริกาในซัมเมอร์นี้ด้วย กระทั่งล่าสุดโรมาโน่เผยว่ามีความเป็นไปได้ที่มือกาวชาวเมืองกาแฟจะย้ายออกจากสังเวียนแข้งเอติฮัดสเตเดียมในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียสนใจเซ็นสัญญากับนายทวารวัย สามสิบ ปี ซึ่งจะหมดสัญญากับเรือใบสีฟ้าในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก Exclusive เอแดร์ซอนอาจย้ายออกจากแมนซิตี้ในซัมเมอร์นี้หลังได้รับข้อเสนอที่ดี มันมีความเป็นไปได้ โรมาโน่โพสต์ หลายทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียแสดงความสนใจในตัวเอแดร์ซอน ซึ่งอาจพิจารณาถึงอนาคตหลังจบซีซั่น มันขึ้นอยู่กับนักเตะ ทั้งนี้เอแดร์ซอนย้ายจากเบนฟิก้ามาเฝ้าเสาให้แมนซิตี้ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว สามสิบสี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์ และได้แชมป์กับเรือใบสีฟ้า สิบสี่ รายการในเวลา เจ็ด ปีกับสโมสร แฟนๆ แมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ